พี่เอกนี่ไงมามิจัง
ไหนมามิจัง
ข้างหลังนี่ไงข้างหลังเนี่ย
ข้างหลังไหนเอาแล้วพี่ฝนจะดึงพี่เอกออกมาทำไมอะ
ก็จะได้ให้เห็นหน้าชัดๆไง
อืม อุ้ยโอ้ยเพื่อนรีบวิ่งกันเข้าโรงเรียนแล้วสายแล้วพี่ฝนเข้าไปเรียนก่อนดีกว่า
ก็ได้ก็ได้พี่เอกแต่แบบว่าพี่ฝนสงสัยอะ
สงสัยอะไรอีกเนี่ย
ก็เมื่อคืนนี้ไงที่เขาหายตัวไปอะ
พี่เอกว่าเขาก็แค่กลับบ้านไปก่อนหรือเปล่า
อันเนี้ยพี่ฝนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แบบว่าวันนี้ทั้งวันขอขอตามติดชีวิตมามิจังได้หรือเปล่าอะ
อ้าวแล้วจะไปตามเขาทำไมเนี่ย
ก็อยากจะรู้อะว่ามามิจังอะเขาเขาเป็นหรือเปล่านะสิ
อ้าวก็ ลองค่อยๆดูเขาไปแล้วกันพี่เอกว่าเขาก็เป็นเพื่อนเราปกตินี่แหละ
ก็ใช่นะเพื่อนก็ใช่แต่ว่ามามิจัง ว่าไงเหรอ เออคือว่ามามิจังวันนี้เธอดูน่ารักดีนะ อืมขอบคุณมากนะงั้นเดี๋ยวมามิจังวันนี้เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกันเลยนะก็ได้ก็ได้พี่เอกมาเร็ว
เอาแล้วเออ <laughs> เดี๋ยวเดินตามไปก็ได้แหม
มาเร็วๆเข้าเถอะนะวันนี้เรียนคาบแรกวิชาอะไรนะ ภาษาจีนภาษาจีนฉันจำได้โหมามิจังนี่เก่งจังเลยนะอุ๊ยคุณครูมาแล้วอะ
อืม อ้าวพี่ฝนรีบเดินหน่อยดีกว่าเดี๋ยวก็ไม่ทันกันพอดีเพื่อนขึ้นไปกันหมดแล้ว
เร็วๆเข้าพี่เอกพี่เอกนั่นแหละเป็นคนช้า เดี๋ยวเราวิ่งไปกันเลยก็แล้วกันนะ อืมมามิจังกินข้าวเช้ามาหรือยังอะ อืมฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยอะเธอวิ่งช้าๆหน่อยสิฉันวิ่งตามไม่ทันน่ะเอองั้นเดี๋ยวฉันเดินไปก็แล้วกันนะอรุณสวัสดิ์จ้าอรุณสวัสดิ์จ้า มามิจัง มีอะไรหรอเออการบ้านเมื่อคืนมามิจังทำมาหรือยังอะ การบ้านหรอ อืม ฉันทำเรียบร้อยแล้วล่ะ งั้นเดี๋ยวขอพี่ฝน ยืมหน่อยได้ไหม เออเออก็ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนเรียนเรียนคาบแรกเสร็จแล้วค่อยว่ากันกันแล้วกันนะ นั่งตรงนี้ดีกว่ามามิจังกับพี่เอกก็ไปนั่งเรียนได้แล้ว
อืม
พี่เอกนั่งข้างหลังเหรอ
เอาตรงนี้แหละสว่างดี
อืมคาบแรกเรียนภาษาจีนใช่หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องสังเกตมามิจังสักหน่อย การบ้านเรายังไม่เสร็จเลยอ่ะต้องรีบทำซะแล้ว ว่าแต่มามิจังทำไมนั่งเฉยเฉยเหม่อลอยจังเลยอ่ะพี่เอกพี่เอก
โอ้ อะไรอะเขียนยังไม่ได้เลย
พี่เอกดูมามิจังดิ
ทำไมอะ
เขานั่งเฉยเฉยอ่ะ
เขานั่งเฉยๆเหรอ
ใช่เขานั่งเฉยๆดูเพื่อนข้างๆดิเขายังแบบ ยังเล่นยังทำการบ้านแต่ว่ามามิจังนั่งเฉยๆเลยอะ
อ๋อเขาไม่ได้เอาสมุดหรือหนังสือมาหรือเปล่า
เฮ้ยแต่แบบว่าเขาดูแปลกๆไปนะหุยคุณครูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาไงดีอะ
ก็ไม่รู้ดิเดี๋ยวพี่เอกขอเขียนต่อได้ไหมอะ
มามิจังมามิจังหิวหรือเปล่าก็นิดหน่อยนะงั้นเดี๋ยวพี่ฝนเลี้ยงขนมก็แล้วกันเรียกตามมาเร็วตอนนี้คุณครูเขาเปลี่ยนคาบเราไปหาขนมกินกันก่อนดีกว่า
เอ้า โอ้โหนี่กินกันตั้งแต่คาบแรกเลย
เอาด่าเอาด่านิดนึงนิดนึง ทางนี้ทางนี้โอ้โหเพื่อนเต็มไปหมดเลยอ่ะวันนี้คนเยอะแยะเลยเนาะ เอาอะไรดีอ่ะ
ไม่รู้ดิพี่ฝนจะกินอะไรอะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนเลี้ยงโคลาก็แล้วกันนะ
อ่ะ
พี่เอกเอาโคลาหรือเปล่า
เอาจิเอาไหม
อ่ะเดี๋ยวเอาให้นะเอ่มโคลาอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงพี่เอกรับไปนะแล้วก็เดี๋ยวฮานะจังพี่ฝนก็จะเอาเอ่มโคลาเหมือนกันนะอืมขอบใจมากนะแต่จริงๆแล้วฉันไม่ค่อยชอบโคลาเท่าไหร่
เออ
แต่ว่าเธอให้มาก็ดีเหมือนกันขอบใจนะมานี่เร็วเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันตรงนี้ดีกว่า นั่งนี่เร็วพี่เอกมานั่งสิ
อืมก็พี่ฝนไม่นั่งล่ะจะได้เข้าไปนั่งกัน
นี่ไงนี่ไงนั่งแล้วนั่งแล้ว อืมมามิจัง มีอะไรเหรอ อืมเราอยากรู้ว่า เมื่อคืนน่ะเธอไปไหนมาเหรอ เมื่อคืนเหรอ ก็ไม่ได้ไปไหนนี่ฉันก็อยู่ที่บ้านอาบน้ำ กินข้าว ทำกันบ้านอยู่ที่บ้านไง ใช่เหรอ แต่ว่าเมื่อวานน่ะพี่ฝนเห็นมามิจังอ่ะเดินมาที่โรงเรียนนะ
เอ้าเราไปถามเขาอย่างนั้นเฉย
ถามไม่ได้เหรอพี่เอก
เออ
มามิจังสรุปว่าเธอมาโรงเรียนหรือเปล่าอ่ะเมื่อวานเนี้ย ไม่ได้มานะมาเรียนตอนเช้าตอนเย็นก็กลับบ้านแล้วก็อยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลย อืมงั้นสงสัยฉันคงจำผิดแล้วละมั้งเอาอย่างนี้ดีกว่ามาเร็วมาเรียนคาบต่อไปกันคาบต่อไปเรียนอะไรนะพี่เอก
คณิตเปล่า หรือว่าจะเป็นวิทย์คำนวณเนี่ย
ไม่ใช่จ้า ไม่ใช่จ้าเรียนคอมพิวเตอร์จ้า
เออ
แล้วห้องมันอยู่ตรงไหนอะพี่เอก
ก็เนี่ยก็เลี้ยวเข้าไปนี่ไง
เลี้ยวเลี้ยวทางเนี้ยเหรอ
เฮ้ยไปไหนล่ะ
ใช่เปล่าเนี่ยใช่เปล่า
เออเข้าไปเลย
นี่ไงเจอแล้วพวกเรามาแล้ว พี่เอกนี่ช้าอีกแล้ว มาเร็ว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 ้
มาแล ว
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเรียนคอมพิวเตอร์กันเสร็จแล้วเดี๋ยวมันมีเรียนอะไรอีกนะจำไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเรียนก่อนดีกว่าเฮ้ยคุณครูมาแล้วเร็วเข้านั่ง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  หาที่นั่งเร็วสิพี่เอกเครื่องไม่ว่างแล้วเนี่ยเหลือเครื่องอีกแค่สามตัวเองที่ใครที่มันกันแล้วกันนะ
เออก็นั่งแยกๆกันไปเดี๋ยวพี่เอกนั่งตรงนี้แหละ
วันนี้ทำอะไรอะเธอ วันนี้เขาให้พวกเราทำไอเนี่ยไปหารูปภาพนักร้องที่เราชอบมาแล้วก็มา present หน้าห้องอะโอ้รูปภาพนักร้องที่ชอบเหรอพี่เอกแล้วพี่เอกชอบรูปนักร้องคนไหนอะ
นักร้องคนไหนหรอ
เออเออ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เอกก็เลือกเจอใครพี่เอกก็เอาคนนั้นแหละพี่เอกรีบ
แต่ว่าเขาให้ไป present หน้าห้องด้วยนะ
โอ้ไม่เป็นไรอ่ะพี่เอกรู้จักทุกคน
จริงเหรอโอ้เก่งจังเลย
เออ
เดี๋ยวพี่ฝนขอหาก่อน ไม่รู้ชอบนักร้องคนไหน เอ้าเอาหมดเวลา เฮ้ยแย่แล้ว ทำไงดีอะยังไม่ได้ present เลยอะ
ก็ครั้งหน้าก็ค่อยมา present ก็ได้
งั้นเดี๋ยวไปบอกครูก่อนก็แล้วกันว่า เดี๋ยวคาบหน้าเราค่อยมา present หน้าห้องดีกว่าเนาะ
อ่ะ
เออเออครูขา ครูขา คือว่าหนู เออหนูหาข้อมูลไม่ทันนะคะ
โอ้ครั้งหน้าก็ค่อยมา present ก็ได้จ้ะ
ขอบคุณนะคะ เร็ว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 หมดเวลาคอมพิวเตอร์แล้วอะต้องไปเรียนอะไรต่อเออน่าจะเป็นศิลปะนะพวกเรา อืม เร็วๆเข้าพวกเรานี่มาสายกันตลอดเลยนะ เฮ้ย แต่แบบว่าคาบนี้ไม่สายแล้วล่ะ ไม่มีใครเลยอะแสดงว่าพวกเรามาก่อนเวลาแน่นอนเลย เอามามิจังไปไหนแล้วเนี่ย
มามิจังเปิดประตูเพิ่งเข้ามา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวิ่งตามมาไม่ทันเลยอะงั้นเดี๋ยวพี่ฝนนั่งตรงนี้ พี่เอกก็หาที่นั่งก็แล้วกันนะ
เออว่าแต่ว่าใช่คาบศิลปะจริงเหรอพี่ฝน
ใช่ดิคาบนี้แหละ ใช่ใช่ใช่นี่ไงเขามีหุ่นให้เราวาดรูประบายสีตรงเนี้ย
อืม
งั้นเดี๋ยวขอใช้สมาธิขั้นสูงก่อนนะ อย่าเพิ่งรบกวนล่ะ มามิจังก็นั่งอยู่ข้างๆเนี้ยทำงานไปนะอย่าไปไหนล่ะรู้หรือเปล่า อืมจ้าจ้าจ้าฉันไม่ไปไหนหรอกจ้า เหลืออีกนิดเดียวก็จะเสร็จอยู่แล้ว เหลือลงสีหน่อยเดียวนะ
เออเฮ้ยพี่เอกหิวแล้วอ่ะ
หิวเหรอพี่เอกพี่ฝนเหลือลงสีนิดนึงอ่ะรอหน่อยดิ
โหเอาเร็วๆเข้า
ทำไมอ่ะจะชวนไปไหนหรอ
ก็จะไปหาอะไรกินน่ะอ้าวแล้วมามิจังไปไหนแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็มามิจังไง
มามิจังก็นั่งอยู่ตรงนั้นไม่ใช่หรอ
ดูดีๆก่อน
เอ้า เอ้า ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เอกก็ก้มหน้าก้มตาทำอยู่บนโต๊ะน่ะ
เออเมื่อกี้พี่ฝนก็วาดรูปไม่ได้มองซะด้วยสิแล้วฝนบอกว่าอย่าไปไหนไม่ใช่หรอ
เฮ้ยเขาไปเข้าห้องน้ำมาเปล่า
เออ ก็น่าจะใช่นะ แต่แบบว่าเฮ้ยถ้าเข้าห้องน้ำก็ต้องชวนพี่ฝนไปด้วยสิ
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่า ลองตามหาดูไหมอะ
ก็ไปลองหาดูแล้วกันแหมเขาอาจจะไปเข้าห้องน้ำก็ได้จะไปตามไปในห้องน้ำเลยเหรอ
อืมไม่รู้ดิ ลองไปดูชั้นด่านฟ้าดีไหมอะเผื่อขึ้นไปสูดอากาศอะเมื่อกี้เห็นนั่งเครียดๆอยู่นะ
เออแต่เขาไม่ทำงานสักวิชาหนึ่ง
ก็ใช่อะดิมีเห็นทำงานส่งเลยอะแล้วบอกว่ากันบ้านเสร็จแล้วอะเนี่ย ด่านฟ้า เอ้า พี่เอก
ว่าไง
ไม่เห็นจะมีเลยอะ
ปกติร้อนขนาดนี้ไม่มีใครขึ้นมาหรอก
เดี๋ยวไปถามเพื่อนก่อน เธอ เธอเห็นมามิจังหรือเปล่า ไม่เห็นน่ะ มามิจังห้องไหนหรอ ก็ ก็ห้องเดียวกับพวกเราไง ไม่เห็นนะ วันนี้ฉันยังไม่เห็นเลยนะ เอ้า แล้ว เอ้าทำไมเพื่อนบอกว่าไม่เห็นน่ะ
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไงดีอะ
ลองไปดูตรงไหนต่อสิ
งั้นเดี๋ยวลองตามหาให้ทั่วโรงเรียนเลยก็แล้วกัน พี่เอก นี่มันมืดแล้วว่ะ เราก็ตามหา นานมากแล้วนะเนี่ย
ก็กลับกันเถอะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันยังเหลืออีกห้องหนึ่งอ่ะที่เรายังไม่ได้ไปดูอ่ะ
เฮ้ย พี่ฝน
ห้องฝั่งข้างๆห้องศิลปะเนี่ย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 ห้องเนี้ยห้องเนี้ยเรายังไม่ได้มาเลยอ่ะ เนี่ยห้องเนี้ย
จะเข้าจริงเหรอ
อืมเอาแค่หน้าห้องก็พอมั้ง นี่ไง เห็นไหม ไม่มี
ก็ไม่มีไง มีแต่หุ่นตัวนั้นน่ะ
ก็ใช่อะดิ งั้นเราเราไม่ต้องเข้าไปหรอกเนอะ
จะเข้าไปทำไมล่ะ เมื่อวานยังไม่เข็ดอีกเหรอ
<laughs> เออเออเออเดี๋ยวเฝ้าดูหน้าห้องก่อนสิ เออดูท่าแล้วจะไม่มีนะ เฮ้ย พี่เอก
อืม
อยู่ดีๆประตู ประตูประประประตูยัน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 มันหายไปอะ
ก็พี่เอกว่าเราควรกลับกันดีกว่า
เดี๋ยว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 ก่อน ถ้าเราไม่เข้าไปในห้องก็คงไม่เป็นไร งั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีห้องฝั่งนี้อีกอะ เดี๋ยวมาดูดิดูดิ มามีจัง
กลับบ้านเถอะ
มา เออเออพี่เอกนั่นไงมามิจัง
อ้าว แล้วเขามานั่งอะไรอยู่ตรงนี้ไม่กลับบ้านกลับช่อง
อืมไม่รู้อ่ะงั้นพวกเราเข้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 าไปดูมามิจังเลยก็แล้วกันนะ
เอา
เออ เอิมเฮ้ยกลัว
จะดีเหรอ
มามิจัง
มันจะดีเหรอพี่ฝน
ก็ไม่รู้อ่ะเป็นห่วงแต่ก็กลัวนะเอิมมามิจัง มามิจัง พี่เอกพี่เอก
อะไรอะ
เห็นนะเปล่าเห็นนะเปล่า
ไหน
ข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังอะ อ๋อ อ้าว แล้วใครเอากระดูกมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
กระดูกอะไรอ่ะ
กระดูกห้องวิทยาศาสตร์ป่ะ เอ๊ะทำไมมีต้องสี่ตัว
เหรอเหรอ ห้องห้องวิทย์เหรอเออเอองั้นค่อยชื่นใจหน่อยมามิจังมาทำอะไรอยู่ตรงนี้นี่มันมืดแล้วนะกลับบ้านกันเถอะเออกลับบ้านก็ได้นะว่าแต่เธอมาตามหาฉันทำไมเหรอ พี่เอก <laughs> ทำไมมามิจังเขาพูดแบบนั้นน่ะ
อืม สงสัยจะหิวข้าวแหละ
ใช่ฉันหิวข้าว พี่เอกนั่นมันโครงกระดูก ห้องวิทย์จริงๆเหรอ
เออ พี่เอกว่าอย่างน้อยต้องมีสักตัวหนึ่งอยู่ห้องวิทย์อะ ที่เหลืออาจจะแบบเขาใครเอามาวางแกล้งคนเล่นแถวนี้หรือเปล่า
เหรองั้นขอเข้าไปดูหน่อยนึงนะ
อืม
อย่าเลยกลับบ้านไปเถอะทั้งสองคนไอ้
โอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยพี่เอกเฮ้ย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 อะไรอ่ะมาไม่จังไปไหนเฮ้ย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 พี่เอก
เฮ้ย เอ้ย มันมัน มันไม่ใช่โครงกระดูกห้องวิทย์เดี๋ยวโอ้ย
อะไรอะไรมันคือตัวอะไร
โอ้โห มีสู้ด้วยเฮ้อ
พี่เอกหนีหนีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มอุ้มพี่เอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพี่ฝนอุ้มมือพี่เอกมานี่มานี่เลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้โห
ผู้หญิงแข็งแกร่งผู้หญิงแข็งแกร่งไปแล้วไปแล้ว
โดน โดนโดนกระดูกต่อย
ผู้หญิงแข็งแกร่งพี่เอกพี่เอกนี่เดี๋ยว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 เออเออกระดูกเหรอกระดูกหนีหนีหนีแล้วแล้วมามิจังไปไหนแล้ววะ
พี่เอกว่าจังหวะนี้มามิจังถึงบ้านแล้วแหละ
จริงเหรอแล้วแล้วเอาเอาเออเออไปแอบในห้องศิลปะก่อนดีกว่ามันเดินช้าไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เออ จะดีเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแอบอยู่ข้างหลังนี่แหละแป๊บนึงเอานี่ไงมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากันใหญ่เลยเออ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 อย่างนี้อย่างนี้ต้องหนี
โอ้ย อะไรกันเนี่ยโรงเรียนนี้มากันเยอะแยะไปหมดเลยเฮ้ย ใช่แล้วพี่เอกบอกแล้วว่ากลับบ้าน
หนีเอ อ เออ เออเออมามิจังมามิจัง
เออ
ไปไหนผู้หญิงแข็งแกร่งเดี๋ยวแบกพี่เอกไปก่อนพี่เอกไปไปไปแจ้งตำรวจกันดีกว่า
อย่า อย่าโยกมาก พี่เอกเวียนหัว
เออเออพี่เอกโดนต่อยเป็นไงมั่งอะ
โอ้ หน้าบวมอยู่นี่
คุณตำรวจคุณตำรวจคะมีอะไรเหรอคือว่าเอ้ยอะไรอะอะไรมาต่อยฉันเออหนูบอกหนูบอกแล้วไงคะว่ามันมีผู้ร้ายมา
โอ้ย อันนี้อย่าเรียกผู้ร้าย อันนี้เรียกผีดีกว่า
ผีเหรอสรุปว่ามันคือผีเหรอ
ผี โอ้โห ตัวเป็นๆขนาดนี้
ผีผีพี่เอกดูสิทำไมทำไมไอ้เจ้ากระดูกกับไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นแบบนั้นน่ะ
โอ้โห ไม่รู้ สู้กันเฉยเลย โห คุณตำรวจตีไม่ตาย
แล้วพวกเราจะยังไงกันต่อดีอะ
เพกว่าเรื่องพิลึกพิลึกแบบนี้มันมีแต่ที่นี่เท่านั้นแหละ เราควรกลับบ้านกันได้แล้ว
เฮ้ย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 เขาสู้ไม่ไหวแล้วอะเอาอย่างนี้ดีกว่าเออเออปล่อยให้คุณผีกับคุณตำรวจเขาสู้กันเองก็แล้วกันนะ
โอ้ย เออ เดี๋ยวเช้าแล้วผีก็หายไป คุณตำรวจน่าจะยังไม่เป็นไร
งั้นพวกเรากลับบ้านแล้วนะคะคุณตำรวจหนูกลับบ้านก่อนนะคะ
เออ กลับเลย กลับเลย เอ้ย เอ้ย อ่ะ อ่ะ
เออเออเออเฮ้ยเขายังสู้กันอยู่เลยอะ
ก็กลับบ้านนะวางพี่เอกลงได้ยัง
เออผู้หญิงแข็งแกร่งไม่เป็นไรหรอกที่ฝนอุ้มไปเอง
เอ้ย